สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนของกลุ่ม MWT
วันนี้พวกเราก็จะมาวิเคราะห์นวัตกรรมค่ะ
ค่ะสำหรับนวัตกรรมชิ้นแรกนะคะ ก็คือนวัตกรรม Apple Monkey หรือนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับเด็กเล็ก กลุ่มแพ้อาหารทั้ง 8 ชนิดนะคะ ซึ่งเป็นการพัฒนาสูตรอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะสำหรับเด็ก และปราศจากวัตถุดิบที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ โดยเราจะใช้ข้าวกล้องอินทรีย์เป็นส่วนประกอบหลัก หลังจากนั้นก็นำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดกึ่งเหลว ด้วยกระบวนการทำให้สุกบางส่วน แล้วก็ให้ความร้อนด้วยรังสีอินฟราเรด จากนั้นเราก็นำไปพัฒนาต่อ กลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดกึ่งแข็ง ด้วยเทคโนโลยีนึ่งด้วยไอน้ำแล้วก็บ่มพักไว้ค่ะ เพื่อให้โมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตได้จัดเรียงโมเลกุลตัวใหม่ค่ะ
นวัตกรรม Apple Monkey นะคะ ความรู้ที่ใช้ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านเคมีคือการทำให้แห้งด้วยรังสี ส่วนด้านชีวะนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกัน ด้านโภชนาการนะคะ ก็เป็นคุณค่าโภชนาการของอาหาร ส่วนด้านการวิจัยก็จะเป็นเกี่ยวกับคุณสมบัติของวัตถุดิบ และสุดท้ายนะคะจะเป็นด้านการผลิตอาหารเสริมค่ะ หากขาดความรู้ที่ใช้นะด้านชีวะนะคะ ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่มีประสิทธิภาพ เด็กที่รับประทานนะคะอาจเกิดอาการแพ้และถึงแก่ความตายได้ค่ะ
ค่ะสำหรับนวัตกรรมชิ้นต่อมานะคะ ก็คือนวัตกรรมกิวานาเจอร์ เป็นนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ และการผลิตสีพิกเมนต์คุณภาพสูงจากพืชธรรมชาติ โดยนำพืชธรรมชาตินะคะ มาผ่านกระบวนการสกัดสี โดยใช้สารส้มเป็นตัวตัดสีจับโมเลกุลของสี และก็นำใช้โซเดียมคาร์บอเนตนะคะ เป็นตัวปรับค่าความเป็นกรดเป็นเบส เพื่อให้ได้เฉดสีที่หลากหลาย และช่วยทำให้เกิดการตกตะกอนเพื่อให้คุณภาพของสีที่ได้นั้นมีความสม่ำเสมอ และมีคุณภาพมาตรฐานระดับอุตสาหกรรมค่ะ
หากขาดความรู้ที่ใช้ด้านเคมี อาจทำให้สกัดสีไม่ได้ หรือไม่รู้คุณสมบัติของสี อาจทำให้สีที่สกัดได้มีความเป็นกรด หรือด่างมากเกินไป หรือสีที่สกัดได้มีคุณภาพไม่สม่ำเสมอ และมีมาตรฐานต่ำลงค่ะ
นวัตกรรมชิ้นสุดท้ายนะครับเฮมเฮลคือนวัตกรรมที่เป็นผลิตภัณฑ์ครีมรักษาอาการริดสีดวงทวารโดยการนำสมุนไพรว่านชักมดลูกมาทำสารสกัดได้สารซันโทไลโซ ที่มีคุณสมบัติต้านอาการการอักเสบ โดยผ่านกลไก ไซโคลออกซิจิเนส ทั้งนี้สารที่ได้เราจะมาทำผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับ
ความรู้ที่ใช้ด้านชีววิทยาเกี่ยวกับพยาธิหรือโรคริดสีดวงทวาร กลไกการยับยั้งโรคริดสีดวงทวาร ความรู้ด้านการงานอาชีพ คุณสมบัติของว่านชักมดลูก ความรู้ด้านเคมี ด้านกระบวนการการสกัดหรือด้านกระบวนการการควบคุมคุณภาพของสารออกฤทธิ์
ด้านการผลิตครีม หากเกิดความผิดพลาดด้านเคมี อาจทำให้สมุนไพรว่านชักมดลูกที่นำมาสกัดเป็นครีม เกิดการสกัดไม่ได้ และหากมีความรู้ไม่เพียงพอ อาจทำให้ครีมที่สกัดออกมามีประสิทธิภาพที่ลดต่ำลง และการรักษาริดสีดวงอาจไม่เป็นไปตามประสิทธิภาพที่ควร ค่ะ และนี่ก็คือนวัตกรรมทั้ง 3 ชนิดที่กลุ่มเราเลือกมาวิเคราะห์ค่ะ